กลายเป็นชนวนจุดไฟความขัดแย้งบนท้องถนนครับทำให้ลุกลามไปสู่เหตุการณ์ทะเลาะวิวาทและก็บ่อยครั้งที่บานปลายถึงขั้นมีการทำลายร่างกายและจิตใจกันสุดท้ายจบลงด้วยคดีอาญาที่ ปรากฏที่ขึ้นเรื่อยๆในสื่ออย่างกรณีลูกพีชขับรถหรูนี่แหละครับปาดหน้า กระบะบนมอเตอร์เวย์นะครับส้นกับแบรีเออร์นะผู้โดยสารสองคนบาดเจ็บจังสิคดีนี้ครับถ้าพิจารณาให้ดีแล้วบ่แม่นการขับรถโดยประมาทเด้แต่เขาคายเจตนามุ่งต่อชีวิตและทรัพย์สินซึ่งกันและกันและผลเฮ็ดให้ตำรวจตั้งสี่ข้อหาทั้งทำลายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะกับทำลายร่างกายผู้อื่นบาดเจ็บขับรถบ่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่นทำให้เสียทรัพย์รวมไปถึงมีความผิดตามกฎหมายจราจรอีกสามข้อหาหนักเลยนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างให้พี่น้องรู้ว่าการใส่อารมณ์ในบนท้องถนนเนี่ยสุดท้ายจบลงด้วยคดีความนะครับมันว่าเป็นชีวิตที่ศิวิไลพ่อบันไดนะครับ บ่เท่านั้นครับยังมีอีกหลายกรณีถึงขั้นใส่อาวุธมีดหรืออาวุธปืนมีการทำลายร่างกายกันเกิดขึ้น เรื่องมักจะบ่จบลงที่โรงพยาบาลหรือว่าการขอโทษครับแต่มักจะนำไปสู่กระบวนการทางกฎหมายเพียงแค่เสี้ยววินาทีที่ควบคุมอารมณ์บ่ได้กลายไปเป็นสถานการณ์ลากยาวไปถึงผู้หลักขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักทั้งคดีอาญาคดีแพ่งนะครับคมเพชรจันปุ่มประธานเครือข่ายทนายชาวบ้านบอกว่าจริงๆแล้วบนท้องถนนบ่ต่างจากสนามอารมณ์อันอัดแน่นไปด้วยความเร่งรีบความเครียดและก็การแย่งชิงพื้นที่บ่มีผู้ใดยอมไผครับส่วนใหญ่ผู้ใส่รถใส่ถนนหลายคนมักยึดถือไปว่าพื้นที่หน้ารถของตนเองเป็นอาณาจักรหรือว่าอาณาเขตส่วนตัวนะผู้ใดก็บ่ควรที่ล้ำนะ <laughs> ล้ำเส้นหากเกิดการปาดหน้ามันต่อไปหรือว่า ขับจี้ หลังจังสิก็จะกลายเป็นการท้าทายอีกฝ่ายหนึ่งให้รู้สึกเสียหน้าแล้วก็บ่ยอมแพ้นะครับ เมื่อเจอกับสถานการณ์แบบนี้อารมณ์โกรธมักจะปะทุครับโดยว่าท่านไตรตรองหรือว่าใส่การ ตอบโต้บ่ว่าจะเป็นบีบแต่คมคูเนี่ยนะเร่งเครื่องไล่จี้เนี่ยเปิดกระจกด่าทอท้าทายตัวตนนะครับแล้วก็เพื่อเอาขึ้นรักษาหน้าสะท้อนออกมาในพฤติกรรมของคนขับขี่บนท้องถนนเพิ่นว่านะครับฉะนั้นครับสาเหตุสังคมไทยใส่ความรุนแรงบนท้องถนนมักจะเกิดมาจากการขาดความเอื้อเฟื้อในการใส่รถใส่ถนนขับขี่ ด้วยความสภาพความเร่งรีบการดำรงชีวิตในเมืองใหญ่นะครับเป็นตัวกระตุ้นให้คนเกิดความหงุดหงิดง่ายพร้อมกับโต้ตอบตอบโต้ต่อความ บ่สะดวกที่เผชิญบนถนน จนว่ากลายเป็นปัจจัยเกิดขึ้นเป็นเชื้อไฟ จุดชนวนแห่งความรุนแรงในหลายเหตุการณ์ที่เฮาฟังข่าวกันทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ อีกปัจจัยมักจะทำให้ปัญหาความขัดแย้งบนท้องถนนยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นก็คือการบังคับใช้กฎหมายที่บ่จริงจังเพราะหลายกรณีมีการกระทำความผิดซ้ำซากเช่นขับรถอันตรายใส่ถ้อยคำหยาบคายแม้แต่การพกพาอาวุธในรถได้รับโทษเพียงเล็กน้อยหรือว่าหลุดรอดจากการลงโทษนำไปสู่การขาดความเกรงกลัวต่อกฎหมายนะครับ ทำให้คนขาดความยับยั้งชั่งใจครับเพราะว่าเฮ็ดไปก็ว่าภาษาโทษซ้ำนี่ปรับซ้ำนี่หนึ่งกับพากันหยามครับพี่น้องมีแนวโน้มทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำซากนะครับจนว่าติดสังหลังดังนั้นครับการลงโทษเล็กน้อยอย่างปรับบ่ได้ส่งผลกระทบต่อผู้ที่กระทำความผิดพฤติกรรมโดยเฉพาะพฤติกรรมนั้นเกิดจากทัศนคติหรือว่าอารมณ์ ควบคุมบ่ได้อย่างสี่นะครับ ทั้งกลายเป็นการสร้างมาตรฐานครับเพราะการปล่อยปละละเลยให้กับพฤติกรรมนี้เกิดขึ้นซ้ำๆซักๆนะครับทำให้สังคมมองเห็นเรื่องพ่อ สิย่อมกันได้ก็ย่อมกันไปคนไทยนำกันจังซี่นะครับเมื่อคนเห็นการกระทำผิดจราจรหรือว่าแสดงพฤติกรรมคุกคามบนท้องถนนบ่ถูกลงโทษก็เฮ็ดให้รู้สึกคับข้องใจครับสิ้นหวังบ่ไว้วางใจกระบวนการยุติธรรมบางรายคิดว่ากฎหมายบ่อาจคุ้มครองได้ก็ตัดสินใจตอบโต้โดยการโดยตนเองเมื่อเผชิญเหตุการณ์อันเป็นการเพิ่มโอกาสให้เกิดความรุนแรงและคดีอาญาเพิ่นว่า นอกเหนือจากพฤติกรรมส่วนบุคคลและการบังคับใช้กฎหมายแล้วระบบการอบรมและการสอบใบขับขี่นะก็ยังให้ความสำคัญกับทักษะการขับรถหลายกว่าทัศนคติและก็การควบคุมอารมณ์ดังนั้นแม้จะขับรถได้ดีแต่ก็ยังบ่พอที่จะสั่งให้ผู้ขับขี่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและก็จัดการอารมณ์สถานการณ์ตึงเครียดบนท้องถนนได้เหมาะสม เช่นนี้แม้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้คล่องแคล่วปานใดบนต่อไปแต่ก็จะต้องเจอกับเหตุการณ์ที่บ่เป็นใจหรือว่าบ่ได้ดังใจบนท้องถนนอย่างถือปาดหน้าถือขับจี้ท้ายยังสินะครับบีบแต่ปิ้นๆนะครับบ่อาจ จัดการอารมณ์โกรธและก็งุนงิดหรือบ่พอใจส่งผลให้แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวตอบโต้ความรุนแรงนั้นอ่าบ่เท่านั้นครับหลายคนยังขาดการปลูกฝังครับเรื่องจิตสำนึกหรือว่าสังลังร่วมนะครับในการใส่ถนนเพราะการอบรมเน้นแต่ทักษะส่วนบุคคลทำให้ผู้ที่ขับขี่มองว่าถนนเป็นพื้นที่การแข่งขันทั้งให้ความนะครับสำคัญความสะดวกนะครับสบายของตนเองเป็นหลักโจรขาดความตระหนักการแบ่งปันการเคารพสิทธิผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นหรือว่าขาดความเห็นอกเห็นใจนะครับเพื่อนร่วมทางนะฮะ ส่วนเมื่อทัศนคติขับขี่ที่ถูกต้องครับบ่ถูกปลูกฝังจนว่าควบคุมอารมณ์บ่ได้ ผู้ขับขี่ที่มีแนวโน้มตอบโต้นะการกระทำบ่พึงประสงค์ผู้อื่นด้วยพฤติกรรมคล้ายกันหรือว่ารุนแรงกว่าเพื่อสั่งสอนนะเป็นการสร้างวงจรขัดแย้งความรุนแรงนะครับสิ่งนี้อาจจะดูเป็นเพียงอารมณ์แต่ความเป็นจริงแล้วก็คือการเปิดประตูสู่ความรุนแรงในพี่น้องครับพอเมื่อบ่พอใจถือปาดหน้าบีบแตรใส่กันเบียดกันจังสี่อีกฝ่ายหนึ่งบ่ยอมนะฮะมีอารมณ์โกรธแค้นมากนะครับควบคุมเจ้าของบ่ได้ก็อาจจะนำไปสู่การทำลายร่างกายกัน ซึ่งก็เป็นข่าวให้ได้ยินอยู่ตลอด ยิ่งลงไม้ลงมือก็เป็นสิ่งของอ่าเป็นอาวุธนะหรือว่าทำลายร่างกายกันบ่ว่าสิเป็นบาดเจ็บเล็กน้อยหรือว่า ตามปอาญามาตราสองเก้าห้า ผู้ใดทำลายผู้อื่นให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจมีโทษจำคุกบ่เกินสองปีหรือบาดเจ็บสาหัสตามมาตราสองเก้าเจ็ดจำคุกหกเดือนถึงหนึ่งถึงสิบปีอันเป็นความผิดอาญาแม้แต่การทำร้ายเช่นตบด่าผลักอกก็มีความผิดละหูโทษนะครับมาตราสามเก้าหนึ่ง จำคุกบ่เกินหนึ่งเดือนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถือลงโทษบ่ดันนะฮะว่ารู้ดอกเช่นเดียวกันครับการข่มขู่ทำลายร่างกายทรัพย์สิน อีกฝ่ายหนึ่งเช่นตะโกนด่าพร้อมขู่ทำร้ายแสดงท่าที่คุกคามหรือใส่อาวุธข่มขู่ตามมาตราสามเก้าสองจำคุกหนึ่งเดือนถ้าทำลาย ส่วนใดของรถคู่กรณีโดยเจตนาอันนี้มาตราสามห้าแปดมีโทษจำคุกสามปีนะตอกย้ำการตอบโต้ด้วยการขับขี่ที่อันตรายนะครับหรือว่าเจตนาทำให้เกิดอันตรายนะอย่างกรณีอาจจะบ่ได้ลงจากรถมาเผชิญหน้ากันเองแต่ใส่รถเป็นเครื่องมือในการตอบโต้เช่นขับรถไล่ตามขับปาดหน้าปาดหน้าขึ้นเบียดกระแทกโดยเจตนาจนว่าเกิดอุบัติเหตุอันนี้หรือว่าทำให้ผู้ที่ได้รับอันตรายเกิดขึ้นอิหลีนะครับลักษณะนี้ครับถ้ามีเจตนาเข้าข่ายพยายามทำร้าย หากกระทำให้บาดเจ็บและก็พิสูจน์ว่ามีเจตนาที่จะเป็นการทำร้ายร่างกายโดยเจตนานะครับหากซอเจตนาฆ่านะครับเช่นขับรถพุ่งชนโดยความเร็วสูงกะเข้ามาตราสองแปดแปดฆ่าผู้อื่นประกอบมาตราแปดสิบลงมือทำผิดบ่บรรลุกะเป็นพยายามทำผิดโทษสองในสามหากมีผู้เสียชีวิตกะเป็นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโทษสูงสุดประหารชีวิตดังนั้นครับการปรับปรุงประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายเพิ่มบทลงโทษผู้กระทำความผิดการขับขี่ที่เป็นอันตรายหรือว่าการคุกคามบนท้องถนนรวมถึงการนำเทคโนโลยีมาซอยตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานก็เป็นส่วนสำคัญในการลดความรุนแรงบนท้องถนนและป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เล็กน้อยลุกลามจนกลายเป็นคดีอาญาได้ ย้ำว่าถนนที่ปลอดภัยบ่ได้เกิดจากกล้องจับความเร็วหรือบทลงโทษที่รุนแรงเพียงอย่างเดียวครับแต่เกิดจากหัวใจคนขับขี่รถนั่นล่ะจิตใต้สำนึกนะครับหรือว่าว่าเป็นภาษาจีนก็คือสังหลังนะครับเอ่อว่าเลือกที่จะเห็นผู้อื่นเป็นเพื่อนร่วมทางหากคนไทยทุกคนเริ่มต้นจากการย่อมให้ทางจักขั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ยิ้มให้กันจักเทื่อหนึ่งความขัดแย้งที่รอบประตูทุกมืออาจจะค่อยๆมาไล่หายไปนะครับก็สิมีการให้เขาเอิ้นว่าให้น้ำใจกันบนท้องถนนนะครับเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีมีปัญหาก็สิได้ซอยกันยางแตกยางหัวน้ำมันเบิดเนาะพี่น้องว่าบ่ ที่สำคัญคนบ่ยอมกันกับบ่ยอมถอยไปยังสั้นมันต่อไปอยากปาดก็ปาดไปมักปาดก็ปาดไปนะครับนะเพราะว่าคนเฮามันแก้นิสัยกันไม่ต้องใส่เวลานิดนึงนะครับกลัวที่สิมีน้ำใจบนท้องถนนใดบางคนก็อวดนะว่าเจ้าของนะครับพี่ดอมเดอะฟาดพูดแล้วว่าเป็นธรรมดานะครับขับรถ <laughs> ก็ตามนั่นนะครับนะผู้ใดเฮ็ดจังใดก็ได้ยังสั้นคิดจังสั้นรวมทางกันไป